แมวให้เดินจงกรมนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงพลังจิตเป็นมหัศจรรย์ของพระอาจารย์ฝั้นเท่านั้น
เปิดเครื่องเลยพี่ นี่พี่เหล็กอยู่ที่เท้าผมนี่
และจอท่านยังไม่ได้ผูกแมวไว้ที่
ทดสอบเครื่องตัดเหล็กนิวตันนะครับมือสอง
ที่จะต้องการ
โมเดลนิวตัน ซี สามสิบสองนะครับ ตัดเหล็กยี่สิบห้ามิลนะครับ
แล้ว
เอาเลยพี่ โอเค อีกครับ ดูของรามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ แปดครับ
อาจารย์จากวัดสักการะอย่างสงบใจ
ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ
นะ
โอเคครับ ปิดเลยพี่
วัดอาจารย์นางกระซิบสามเณร จำนวนหนึ่งแยกไปบอกวัดธรรมที่ป่าช้าบ้านพังโพ พร้อมกับอบรมสั่งสอนชาวบ้าน